สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวนางสิเฮ็ดของหวานเนาะกะทิบักอื้อกับกะทิเผือกพี่น้องบ่ต้องแปลกใจเลยว่าเป็นหยังสาวนางคือเฮ็ดผมแนวนี้สระผมใหม่พี่น้องผมยังบ่ทันแห้งก็เลยเอาแพรมามัดไว้ก่อนเนาะอันนี้อันนี้ก็คือบักอื้อเนาะที่เฮาซอยไว้เผือกเผือกหัวน้อยๆพี่น้องหอมแซ่บแท้ได้นี่แล้วก็มีกะทิเนาะใส่กะทิขวดมื้อนี้ข้างหม้อแล้วเราก็สิเทกะทิลงไปก่อนเนาะเทกะทิลงไปตามด้วยเกลือเนาะพี่น้องใส่ลงไปเร่งไฟขึ้นก่อนเนาะคนก่อนเนาะบัดนี้คนคนโอ้คนแห้งหลายจากนั้นเราสิเอาบักอื้อใส่เนาะบักอื้อใส่ก่อนอื้อใส่ลงไปกะทิบักอื้อกะทิเผือกคืออยากกินเนาะพี่น้องอยากหยังก็เฮ็ดกินเองแต่ว่ามันก็สิหลายแน่เนาะมันก็สิอ้วนเราเองอะนะก็นานๆที่กินเทื่อนึงเนาะของหวานก็บ่เป็นหยังนะใส่เผือกลงไปเนาะโอ้เผือกนี่ตอนน้อยตอนใหญ่เนาะพี่น้องแต่ว่าเผือกเราต้มแล้วต้มแล้ว <laughs> หลายวันนั่นแหละอันนี้คนให้เข้ากันเนาะข่อยใส่ส่วนผสมพร้อมกันเด้อเดี๋ยวได้พี่น้องบาดเวลาหม้อฟดไอ้บักอื้อสุกก็จังกินได้เด้อเดี๋ยวเนาะมันจังบ่เกือบเปลืองแก๊สว่าซั่นซะคนเอาฝามาปิดเนาะถ้าหม้อฟดแล้วพี่หม้อฟดแล้วพี่น้องโอ้ยเบิ่งนึงลงใส่น้ำตาลเนาะใส่น้ำตาลลงไปก่อนเบิดกระปุกเลยว่าซะคนมาเนี่ยจะได้จะว่าลงใส่น้ำตาลเนาะไปนั่งเซยอยู่หอมหอมหอมเดี๋ยวปิดฝาไปก่อนเนาะจะข้าวหนึ่งอีกให้น้ำตาลมันให้น้ำตาลมันเปื่อยเนาะปิดไว้ก่อนข้าวหนึ่งให้เปิดหม้อเบิ่งอีกเนาะเออหม้อฟดแล้วพี่น้องคนคนเบิ่งอีกเบิ่งน้ำตาลคือสิละลายเบิดแล้วเนาะบักอื้อก็เริ่มสุกแล้วสิเละแล้วแต่แสบอยู่เด้ให้กูบ่ลอยเนาะแท้จริงหวานเผือก <laughs> หวานเผือกหวานบักอื้อกินก็เนาะพี่น้องให้กว่าหวานบัวลอยเนาะบักอื้อนี่เละเทะเลยยังหอนอยู่เผือกกับบักอื้อเนาะผสมกันหวานมันพี่น้องหอมกะทิโอ้หอนอืมแซ่บ หอนละ <laughs> หอนไร กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยพวกไปเฮ็ดงานเนาะ เขากะ เขากะบ่ตรงกันพี่น้อง คือยังเรากินคนเดียวแหละส่วนใหญ่ พวกบ่อยู่เนาะ แซ่บว่ะ บ่เคยกินจักเทื่อเลยกะทิเผือกแบบเนี้ยเคยกินแต่กะทิบักอื้อเนาะ พอเอากับบักอื้อกับเผือกมาใส่กันนี่แซ่บพี่น้อง ทั้งหวานทั้งมันเนาะหอมแต่ก็หอมกินเผือกเนาะ <laughs> หอน หืม ยกยกถ้วยเลยป่ะนะ เปิด เปิด
กูรู้ว่ามึงดอก
บ่ได้หรอก <laughs> โมมาเฮ้ยอย่า
โอ้ย
กินบ่กะทิ
บ่
แซ่บเด้
มึงต้มใส่ยังไงใส่เข่งตะเกียบบ่
ใส่เผือกก็ใส่บักอื้อกินบ่
กินมา
กินกับไปตักเอาในหมอ
เก็บบาทบ่
แซ่บ
ร้อยหนึ่งแล้วก็มาสี่สิบห้า
สี่สิบสี่
เออกี่การคิดนะ
แซ่บแซ่บพี่น้องป่องปลาย
ร้อยเท่าไรก็ร้อยสี่สิบ
กินก็กินก่อนหน่อยอยู่ คือสิบ่อ้วนมันได้ดิ
ลองไปสั่ง
อ๋อเสียดายแกห่อน ห่อน ห่อนต้นเผือกนี่แหละแท้ๆอืมคืออยู่ไกล
บอกไม่อย่างไรคะ
<laughs> เปิดประตูเนาะเสียงดัง เอาล่ะพี่น้อง อืมฮะ
รู้ทายจะกินกันเลย
<laughs> เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากในเด้อพี่น้อง ฝากช่อง YouTube สาวลาวใต้คนไกลบ้านในเด้อพี่น้อง และก็เพจเพจสาวคนไกลบ้านเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนสบายดี บ๊ายบาย